สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TraumxTu แปดสิบสี่ Podcast อยู่กับผมโฟกัสประกรณ์นิธิชนกิจครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เราผ่านกันไปแล้ว สอง episode อันนี้คือ episode สุดท้ายของเราแล้วก็คือ episode ที่สาม เนาะ เป็นยังไงเวลาผ่านไปเร็วมากเลยสำหรับ สาม episode แล้ว เออ วันนี้เนี่ย topic ของพวกเราก็น่าสนใจมากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคำถามของเราเอง และเราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคำถามนี้ว่ากลัวสอบไม่ติดทำไงดี เพราะแบบบางคนก็จะเสียตังค์กับการสอบไปแล้วใช่ไหม มีเสียตังค่าสอบแล้ว มีเสียตังค่าเรียนพิเศษ มีเสียตังค่าหนังสือ และก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องเวลาด้วยก็ได้ที่เราเสียไประหว่างช่วงเตรียมตัวสอบอะไรเงี้ย น้องก็จะมีคำถามว่าแบบ เอ้ย มันจะคุ้มหรือเปล่ากับการที่เราเตรียมตัวสอบไป คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้น้องๆนะครับ โอเค แต่วันนี้เองเนี่ยช่วงท้ายคลิปเราก็จะมีแจกของด้วย ทุกคนน่าจะเห็นที่ปกคลิปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันท้ายคลิปว่ากฎกติกาเนี่ยถ้าสมมติน้องๆอยากจะได้เนี่ยน้องๆต้องทำยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันช่วงท้ายคลิป แต่วันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยในเรื่อง topic นี้ของเรากัน ถ้างั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อขนุนนะคะ อยู่เตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ แปดสิบสี่ สายศิลป์ภาษาเกาหลีรุ่นที่ห้าค่ะ แล้วก็เราสอบเข้ามาได้ลำดับที่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็เราก็เป็นเด็กซิ่วค่ะ
อืม อันนี้นะครับก็คือพี่ขนุนเองจากสายศิลป์ภาษาเกาหลี ซึ่งเป็นเด็กซิ่วด้วยจาก ที ยู แปดสิบสาม มา ที ยู แปดสิบสี่ นะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มประเด็นกันเลยดีกว่า เข้าประเด็นกันอย่างรวดเร็ว ก็เราเองอย่างแรกอยากให้ขนุนลองเล่าถึง moment หน่อย ช่วงที่แบบเหมือนเราเตรียมตัวสอบมานานใช่ไหม สำหรับการสอบเข้า ที ยู แปดสิบสาม ในสมัยนั้น แล้วก็สุดท้ายก็สอบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นมี moment อะไรบ้าง แล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจซิ่วด้วยดีกว่า
ตอนที่เราสอบเลยเนาะวันสอบแปดทียูแปดสิบสามเราก็คิดว่าตอนที่เราทำข้อสอบเราก็คิดว่าเราทำไม่ค่อยได้เลยแบบ ไม่น่าติดอ่ะเออแล้วทีนี้เราก็แบบ ก็คิดไว้แล้วว่าถ้าไม่ติดก็น่าจะซิ่วอะไรแบบนี้แต่พอช่วงที่แบบช่วงตั้งแต่วันสอบถึงวันประกาศผลเราก็แบบแอบหวังว่าเอ๊ะเราจะติดหรือเปล่าวะเราแบบเราก็แอบหวังเหมือนที่แบบเออทุกคนก็แบบหวังอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้พอมาวันประกาศผลอะไรอย่างนี้มันก็แบบขึ้นมาว่าเราไม่ติดจริงๆแล้วก็อันดับก็ค่อนข้างแบบไม่น่าเรียกถึงอ่ะเออฮะเราก็เลยพยายามแบบฮึบตัวเองเราก็เสียใจนะเราเสียใจไปประมาณหนึ่งถึงสองวันแล้วเราก็แบบพยายามฮึบตัวเองขึ้นมาให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากเสียเวลากับความเศร้าไปมากเพราะเรารู้สึกถ้าเราเศร้าไปอ่ะคือมันก็แบบไม่ได้อะไรดีขึ้นเลยนอกจากแบบเราจะได้ปลดปล่อยความรู้สึกตัวเองอะไรอย่างนี้เราก็พยายามฮึบตัวเองเพื่อที่จะได้แบบเริ่มวางแผนใหม่แล้วก็เตรียมตัวในการซิ่วครั้งใหม่
อืม แล้วช่วงที่ขนุนรู้ตัวเนี่ยว่าตัวเองสอบไม่ติด ขนุนเองเนี่ยเศร้านานเท่าไหร่อ่ะ
เรารู้สึกเศร้าจริงๆก็คือวันวันตั้งแต่คืนประกาศผลถึงวันที่แบบประกาศผลเสร็จอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าคือเราอะอยากแบบเศร้าเศร้าเพื่อที่จะได้คลายความเสียใจของเราออกไปใช่ปะแต่อีกในมุมนึงเราก็แบบไม่อยากเศร้ามากขนาดนั้นเพราะเราคิดว่าคือมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแล้วเราก็จะยิ่งเสียเวลาไปกับมันอะเราก็เลยคิดว่าเราพยายามฮึบอะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้เอาเวลานั้นไปใช้ในการเตรียมตัวการวางแผนเพื่อที่จะได้สอบรอบหน้าให้เราแบบให้เรามั่นใจแล้วเราสอบรอบหน้าเราต้องติดอะไรแบบนี้
อืม แล้วอยากแบบเหมือนเผื่อจะให้ทริคน้องๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนที่จะซิ่วในปีถัดไปก็ได้ แต่อาจจะเป็นสำหรับน้องๆที่เหมือนเขาสอบไม่ติด เขาควรจะมีวิธีการดีลกับความรู้สึกตอนนั้นของตัวเองยังไงบ้าง
โอเคในส่วนของเรานะเราคิดว่าเตรียมอุดมมันไม่ใช่สนามสุดท้ายอะทุกคนเตรียมอุดมมันเป็นแบบในส่วนในมุมมองของเราเราคิดว่าเตรียมอุดมมันเป็นสนามแรกเลยใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีตั้งแต่มต้นมาก่อนไอ้ตั้งแต่แบบสอบเข้ามหนึ่งมาก่อนแต่เราคิดว่าอ่าการที่เราได้แบบได้กรอกใบสมัครคือเราคิดว่าการที่ทุกคนได้กรอกใบสมัครอะทุกคนก็เก่งมากแล้วอะไรแบบนี้แล้วเราก็คิดว่าการที่เราสอบไม่ติดอะมันอาจจะแบบเปิดโอกาสเปิดช่องทางต่างๆให้แบบเราเจอในสิ่งที่อ่าดีขึ้นหรือสิ่งใหม่ๆที่เราแบบอ่าเหมาะสมอะไรอย่างนี้มากขึ้นอะไรแบบนี้เราอยากให้ทุกคนแบบฮึบๆและคิดว่าการสอบไม่ติดมันไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องแย่เสมอไปเว้ยอือหือ
อืม อืม เราก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ เราเชื่อว่าสำหรับบางคนที่อาจจะเปิดคลิปนี้มาหลังสอบเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเองเชื่อว่าคือการสอบเข้าก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเรา อย่างน้อยแบบบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรจากการที่เราเตรียมตัวสอบเข้าด้วย โอเค ก็กลับมาที่ประเด็นเดิมก็คืออยากจะรู้ต่อว่าช่วงเวลาที่ขนุนเองใช้เวลาในการเตรียมตัวอย่างเงี้ย หลังจากที่ตัดสินใจซิ่วแล้วเนี่ย ใช้เวลาเตรียมตัวนานเท่าไหร่
เราเตรียมตัวจริงๆก็เหมือนที่เราพูดไปเนาะว่าเราพยายามที่จะเตรียมตัวหาข้อมูลต่างๆอะตั้งแต่ช่วงสอบเสร็จเลยก็ประมาณกลางเดือนมีนาเนาะจนถึงต้นเดือนเมษาก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์อ่ะฮะแล้วเราก็เริ่มเตรียมตัวจากนั้นเลยแบบลงคอร์สปูพื้นฐานใหม่แบบทำใหม่ทุกอย่างเลยเหมือนคนที่จะสอบรุ่นต่อไปเลยตั้งแต่เดือนเมษาถึงถึงวันสอบเลยอะเราเราคิดว่าการที่เราจะเตรียมตัวอะไรแบบนี้เราคิดว่ามันไม่ได้อยู่กับความว่าเราเตรียมตัวมากแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่ามันอยู่กับที่ว่าเราขยันและเราสม่ำเสมอทบทวนความรู้ต่างๆมากแค่ไหนมากกว่าเราก็เลยพยายามที่จะแบบอ่านหนังสือทุกวันทบทวนทุกวันถ้าไม่งั้นก็แบบพักบ้างแต่ก็ไม่ได้พักจนแบบลืมไปเลยว่าเราจะสอบอะไรแบบนี้
อืมก็ระยะเวลาที่ขนุนบอกไปประมาณช่วงหนึ่งปีถูกไหมประมาณหนึ่งปีในการเตรียมตัว
ใช่ใช่
อืม
โอเค
แล้วด้วยเวลาที่ขนุนเองใช้เวลาเตรียมตัวมันหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีแบบช่วงระยะเวลาหรือว่ามีครั้งบางครั้งไหมที่ตัวขนุนเองแบบกังวลว่าตัวเองจะสอบไม่ติดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เรายอมรับเลยว่าช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งปีที่เราซิ่วมาเรามีความกังวลแบบเกือบทุกวันเลยว่าเราจะสอบติดไหมหรือเราจะสอบแบบหรือเราจะสอบไม่ติดคือแบบเหมือนมันเป็นแบบประสบการณ์จากรุ่นแปดสามว่าเราสอบไม่ติดแล้วแบบคือมันยังจดจำ feel อารมณ์นั้นมาอะไรแบบนี้
อืม แล้วเป็นบ่อยไหมอย่างเราอย่างเงี้ยคือเราอะเจอบ่อยมากคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่จะไปซิ่วแล้วสอบเข้าใหม่ก็ตามเราเองช่วงระยะเวลาที่เตรียมตัวสอบคือเหมือนกับเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเราก็เสียค่าคอร์สเรียนไปเยอะเหมือนกันหรือว่าเราเสียเวลาไปเยอะกับมันเหมือนกันแล้วก็กังวลแบบบ่อยมากๆเกือบทุกเดือนเลยอะเออเรื่องเนี้ย
อ่าเป็นบ่อยไหมเราคือจริงๆอันนี้ทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะคือเป็นบ่อยแบบเป็นบ่อยมากๆเป็นแบบเป็นบ่อยแบบเหมือนอยู่ๆตอนเราอ่านหนังสือต่างๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยมันก็อยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาว่าเราจะสอบติดไหมวะเราจะสอบติดไหมที่เราทำไปคือมันจะส่งผลมากขนาดนั้นไหมอะไรแบบนี้อ่าฮะ
อืมเนี่ยเจอเพื่อนแล้วเออเราว่าทุกคนน่าจะเป็นนะเราเราเราเดาว่าเนี่ยจากที่คุยจากหลายๆคนมาเหมือนกันเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกนี้แล้วตัวขนุนเองอย่างเงี้ยเออเวลาแบบแกมีความรู้สึกอย่างนั้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแกมีวิธีหรือว่ามีทริคกับการดีลความรู้สึกหรือว่าความคิดของตัวเองยังไงบ้างอะ
โอเค คือเราอ่ะเราคิดว่าการที่เราอ่ะได้ลองพยายามทำอะไรแบบทำทำอะไรมากๆ แล้วก็เราใส่ความตั้งใจใส่ความขยันเข้าไปอ่ะเราคิดว่ามีโอกาสที่ติดขึ้นแน่ๆอะมีโอกาสมากขึ้นที่จะติด แล้วเราก็แบบพยายามคิดบวกตลอดหา passion ต่างๆ เพราะเราเชื่อว่า power of passion อ่ะมันช่วยเรามากๆ แล้วเราก็เลยแบบมีไฟที่จะเตรียมตัวมาเรื่อยๆ
อืมแล้วตัวขนุนเองอย่างเงี้ยมีทริคการหา passion ไหมเออเผื่อน้องๆอยากไปทำตามอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ส่วน trick การหา passion ของเราก็คือ คือเราเราก็เป็นติ่งด้วยเนาะเราก็จะหา passion จากติ่งด้วยส่วนหนึ่งจากการติ่งไอดอลจากการแบบดูไอดอลต่างๆแบบ เอ็น ซี ที อะไรแบบนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราอ่ะค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่าเราอยากเรียนอะไรแล้วก็มหาลัยอะไร แล้วเราก็คิดว่าการที่เราอ่ะถ้าเราได้เข้าไปในสังคมเตรียมอุดมการที่เราได้เข้าไปในเตรียมอุดมมันจะช่วยเปิดโอกาสมากขึ้นในการสอบติดมหาลัยนั้นสอบติดคณะนั้นอะไรแบบนี้ และทีนี้เราก็เลยแบบดูคลิปต่างๆของรุ่นพี่เนาะในเตรียมแล้วก็ของมหาลัยนั้นเพื่อที่จะแบบเพิ่มว่าแบบเฮ้ยเราอยากติดจังเลยเราอยากอยู่ในจุดที่แบบเขาอยู่จังเลยอะไรแบบนี้
อืม เออเออเออเรามีอยากแบบแนะนำเหมือนกันของเราอะไรอย่างนี้เห็นขนุนของมีที่ขนุนก็คือมีเรื่องของการหา passion ใช่ไหมอย่างเราเองที่เราได้แบบมี trick ช่วงที่สอบเข้ามาเราก็เจอความรู้สึกนี้แล้วเราก็พยายามดีลกับตัวเองว่าแบบสุดท้ายแล้วเหมือนกับความรู้ที่เราติวไปทั้งหมดอย่างเช่นเราเองเตรียมตัวมาแบบ สามสี่ เดือน แล้วก็มีแบบช่วงเวลาที่เตรียมตัวของความรู้วิทย์คณิตมาด้วยแบบช่วงปีนึงอะไรอย่างเงี้ย เออสุดท้ายแล้วความรู้อะตั้งแต่ที่เราเริ่มเตรียมตัวมาทั้งหมดอะมันก็ยังอยู่กับเราเว้ยเราพอเราคิดอย่างเงี้ยปุ๊บอะสุดท้ายแล้วคือมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกเสียดายขนาดนั้นถ้าเราสอบไม่ติดอันนี้คือวิธีการดีลกับความรู้สึกของเราอย่างนึงแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราแบบเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะ พอเราเตรียมตัวสอบไปอะมันเหมือนกับอย่างน้อยเราได้ลองลองเริ่มทำอะไรบางอย่างมันจะมีบางอย่างอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เขาพูดว่าถ้าสมมติเราเริ่มตั้งเป้าหมายแล้วอะแล้วเราลองเริ่มลงมือทำอย่างน้อยเราก็จะได้ไปสักได้ครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเว้ยเพราะว่าแบบอย่างน้อยถึงแม้เราจะสอบไม่ติดมันก็จะมีบางส่วนหรือว่า บางสิ่งบางอย่างในตัวเราอย่างเงี้ยที่พัฒนามากขึ้นอย่างเช่นเราอย่างเงี้ยช่วงระหว่างที่เตรียมตัวสอบไปมันจะมีด้านความคิดของเราด้านที่แบบเรามีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นบริหารจัดการเวลาเป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรามักจะได้จากการเตรียมตัวสอบเข้าไปตลอดเวลาเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะได้แบบได้เพื่อนได้มิตรภาพดีๆจากการที่เราเตรียมตัวสอบด้วย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่จริงจริงจริงคืออันนี้ agree ด้วยเลยเพราะว่าเราได้มิตรภาพมาเยอะมากได้เพื่อนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงระหว่างที่เตรียมตัวสอบเข้า มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วดีกว่าเอาอย่างนี้คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาพอเรา ติดสอบเข้ามาแล้วอะอยากให้ขนุนลองมอง ไปหน่อยว่าแบบตั้งแต่ตัวเองเริ่มเตรียมตัวอยากจะสอบเข้าตั้งแต่แบบที่ยูแปดสามแล้วก็ สอบไม่ติดซิ่วมาแล้วก็สอบทียูแปดสี่มันมีอะไรหรือว่าที่เราได้เรียนรู้บ้างระหว่างช่วงการเตรียมตัวสอบทั้งหมดเลยอะ
โอเคจากการที่เราสอบไม่ติดจากครั้งก่อนในรุ่นที่ยูแปดสามเนาะเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างมากมายเลยทุกคนเราได้ค้นพบตัวเองว่าเราอ่ะชอบอะไรจริงๆคือตอนแรกอ่ะเราลงสอบสายศิลป์สเปนไปใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะคิดว่าสายเนี้ยเออการแข่งขันน้อยที่สุดอะไรแบบนี้เราไม่ได้มองเลยว่าแบบเราชอบภาษานี้จริงๆไหมหรือแบบเรามี passion ด้านนี้จริงๆไหมหรือแบบถ้าเราเข้ามาแล้วเราจะเรียนไหวไหมคือเราแค่คิดว่าเราอ่ะอยากเข้าเข้าไปในเตรียม อืมแล้วก็เลยเลือกสายนี้ไปเนาะแล้วก็ตั้งแต่พอเราได้เริ่มซิ่วเราก็ได้แบบค้นพบจริงๆอะว่าเราอะชอบภาษาเกาหลีเรามี passion กับสิ่งนี้จริงๆและเราก็ได้แบบโอกาสเรียนรู้ต่างๆมากมายเช่นถ้าเราได้แบบพยายามต่างๆยังไงเราก็ทำได้เว้ยแล้วเราก็คิดว่าการที่เราซิ่วอะเราได้อะไรต่างๆแบบมากมายจริงๆแบบทั้งมิตรภาพที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็อ่ากำลังใจต่างๆจากทุกๆคนเลย
อืม ท้ายนี้อยากให้ขนุนให้กำลังใจน้องๆหน่อยละกัน เพราะว่าเราเชื่อว่าก็จะมีน้องๆหลายๆคนช่วงนี้แหละ ที่เหมือนกับกังวลอยู่เหมือนกัน เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยที่กังวลช่วงสอบเข้าว่า เฮ้ย เราจะสอบไม่ติดหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เราทำไปมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งที่เราลงทุนไป
โอเค ในส่วนตัวเราเราก็เป็นเด็กซิ่วแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเราก็จะได้แบบได้มุมมองต่างๆที่มันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากเออให้กำลังใจน้องๆที่แบบกำลังเตรียมตัวสอบที่ ยู แปดห้า ทั้งเป็นเด็กซิ่วแล้วก็หรือว่าเป็นเด็กที่อยู่มสามกำลังจะเตรียมตัวแล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบอาจจะต่างเอ้ยอาจจะจังหวัดนั้นอาจจะแบบไม่ได้มีความเจริญเข้าถึงมากหรือแบบที่เรียนพิเศษอาจจะไม่ได้เยอะอะไรอย่างนี้จะแบบแอบคิดว่าจะมีโอกาสสอบติดเท่าเด็กกรุงเทพไหมอะไรแบบนี้เราก็เลยอยากให้กำลังใจทุกคนว่าอยากให้ทุกคนได้พยายามจริงๆให้ทุกคนพยายามเพื่อเป้าหมายแบบอยากให้ทุกคนแบบมี power of passion จริงๆแล้วก็ทุ่มเทกับมันไปมากๆเพราะเราเชื่อว่าการที่เราได้พยายามอะไรอ่ะคือเราอ่ะได้ผลตอบแทนแบบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะสอบติดหรือสอบไม่ติดยังไงเราก็แบบได้อะไรมากมายเช่นแบบการเปลี่ยนมุมมองการเปลี่ยนมุมมองความคิดการได้เพื่อนได้สังคมได้แบบกำลังใจต่างๆมันจะช่วยให้เราแบบเติบโตและเข้มแข็งมากขึ้นแน่ๆอยากให้ทุกคนแบบเอ่อก้าวต่อไปแล้วก็พยายามหมั่นทำโจทย์ทบทวนอยู่สม่ำเสมอแล้วก็สู้ต่อไปเราเชื่อว่าทุกคนทำได้จริงๆเราทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เว้ย
โอเค เดี๋ยวก่อนที่พี่ขนุนจะไปอยากให้ฝาก ไอ จี ของตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวอยากให้ลองโปรโมท Soulmate หน่อยของงานสายตัวเอง
โอเค ไอ จี ของเราเนาะอ่า ไอ จี ของเราชื่อว่า แดซอง สะกด D E เอ้ย D A E S แล้วก็ศูนย์สี่ แล้วก็ N G เนาะคือถ้ามีอะไรหรือแบบอยากมีใครปรึกษาอะไรเพิ่มเติมสามารถ ดี เอ็ม มาได้ตลอดเลยเราแบบเรายินดีตอบมากๆเลยทุกคนแล้วก็ส่วนงานสายของเราเนาะตอนนี้สายศิลป์เกาหลีเราก็ได้มีโซเมทนะ โซเมท เอ็กซ์ ที ยู แปดสี่ แต่พวกเราอาจจะไม่ได้ทำของอะไรขายเนาะแต่ถ้าทุกคนอยากมีคำถามต่างๆสามารถเข้ามาสอบถามใน Open Chat ได้เลยแล้วก็รอติดตามกิจกรรมต่างๆจากพวกเราที่ ไอ จี Soulmate เอ็กซ์ ที ยู แปดสี่ แล้วก็ Twitter Soulmate เอ็กซ์ ที ยู แปดสี่ นะเข้ามาได้เลย
โอเค วันนี้ขอบคุณขนุนมากๆเลยเนาะที่ร่วมมาพูดคุยกับเราวันนี้ทำให้แบบน้องๆหลายๆคนอาจจะได้มุมมองแง่คิดหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยไปปรับใช้กับตัวเองที่บางคนอาจจะยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆในการที่จะยังมาสอบเข้าอยู่อะไรอย่างงี้ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
แน่ๆๆเรายังไม่ลืมสัญญาที่เราให้ไว้เนาะ อย่าเพิ่งกดปิดคลิปกัน คือเราสัญญาไว้แล้วใช่ไหมช่วงต้นคลิปว่าเราจะมาพูดถึงกฎกติกากันช่วงท้ายคลิปว่าจะแจกหนังสือกันยังไง โอเค ก็อย่างแรกต้องพูดถึงรายละเอียดของหนังสือก่อนละกัน อันนี้ก็เป็นหนังสือเชิญ เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสาม นะครับ เป็นโจทย์ของรุ่นพี่เองเนี่ยแหละ รุ่นพี่ศิลป์ภาษาเยอรมันรุ่น ที ยู แปดสิบสาม เนี่ย ที่ทำออกมามีโจทย์ภาษาไทย สังคม และก็อังกฤษอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ ซึ่งคนที่ได้รางวัลของเราไปเนี่ยก็คือมีหนึ่งคนเท่านั้น แล้วก็ต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนาะ ก็คือค่าจัดส่งพวกเราจะออกให้เองทั้งหมดเลย รอรับหนังสือชิวๆที่บ้านเลยสำหรับคนที่ได้รางวัล กติกาเนี่ยถ้าสมมติใครอยากได้หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง แชร์ตอนตัวเองเนี่ยนั่งดูคลิปทำ เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสี่ Podcast อันนี้ episode ที่สามนี้นะ ลงใน ไอ จี Twitter Facebook ของตัวเองก็ได้ แล้วแท็กพวกเรามา Traum เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสี่ อาจจะไม่ต้องถ่ายรูปให้เห็นตัวเองก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นการถ่ายรูปแบบ เอ้ย ตอนที่เรากำลังนั่งดูอยู่ อาจจะมีให้เห็นแบบ เอ้ย หน้าปกคลิปอะไรอย่างนี้ โอเค ข้อที่สอง ก็คือให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะ พิมพ์คำตอบมาในคำถามสองข้อนี้นะ ก็คือชอบใครที่มาเป็นแขกรับเชิญมากที่สุด ก็คือในตัวพอดแคสต์ของ Traum เองเนี่ย ชอบใครที่เป็นแขกรับเชิญมากที่สุด สอง ก็คือชอบคลิปไหนที่สุดของ Traum เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะ คลิปไหนในช่องของพวกเราเนี่ยที่ชอบที่สุด แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ช่องทางการติดต่อของตัวเองไว้ด้วย อย่างเช่น ใส่ ไอ จี ของแกเองไว้ก็ได้ อย่างเช่น focus dot ปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย เออ ใส่ทิ้งไว้ให้ด้วย พวกเราจะได้ติดต่อกลับไปได้ คอมเมนต์ไหนเนี่ยที่ถูกใจพวกเรามากที่สุดเนี่ยก็จะรับไปเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้เอง อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆน้องๆน้องๆทุกคน ใครสนใจเนี่ย คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มารัวๆ เออเออเออ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยเนาะที่ฟังมาจนจบ episode นี้แล้ว วันนี้ก็จบซีรีส์แล้วเนาะของ Traum เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสี่ Podcast ทั้ง สาม อี พี หวังว่าทั้ง สาม อี พี เนี่ยก็น้องๆจะได้รับแง่คิดมุมมองอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยกลับไปลองปรับใช้กับการเตรียมตัวสอบของตัวเอง อาจจะไปปรับเปลี่ยนกับมุมมองของตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างงี้ ถ้ามีคอมเมนต์ feedback อะไรอย่างเงี้ยเช่นเคยสามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์เราได้เลยเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ Channel Traum เอ็กซ์ ซี ยู แปดสิบสี่ ด้วยนะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ขอปิดด้วยคำคมแบบคมๆเลยของพวกเราก็คือ Folge deinem Traum und habe Spaß dabei. Follow your dream, just make sure to have fun วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ